สวัสดีค่ะ วันนี้แม่กับป๊าจะไปเที่ยวนครนายกค่ะ จะพาไปเที่ยวนครนายกกันเหรอ ไปให้กำลังใจนักกีฬาค่ะ นักกีฬาของเราคือใครคะป๊าป๊า
ซีเกมเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออ ช่วงนี้เป็นซีเกมพอดีเลย ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ซีเกม แต่เป็นสาธิตสามัคคี ก็คือว่าที่เคยเล่าให้ฟังว่าตอนนี้น้องพิมพ์เขาไปลงเป็นนักกีฬาโรงเรียนเปลี่ยนตีปิงปอง แล้ว ตอนนี้เป็นช่วงเวลาของกีฬาละสาธิตสามัคคี เขาต้องไปแข่ง แล้วก็ปีนี้เจ้าภาพคือสาธิตมสวองครักษ์ อ่า ก็คืออยู่นครนายก
ไม่เคยรู้มาก่อนนะ
ใช่ ไม่เคยไม่รู้ รู้มาก่อนว่าแบบมีที่นี่ด้วยแบบมสวอยู่องครักษ์อะไรอย่างเงี้ย ก็คือ เขาจะต้องเดินทางไปอยู่เก็บตัวที่นั่นด้วยนะ อ่า เขาก็ไปกับโรงเรียนแล้ว ตอนเนี้ย
แต่เมื่อวานนี้
ไปตั้งแต่เมื่อวาน แล้ววันนี้แข่งวันแรก เราก็เลยจะไปให้กำลังใจ ก็เอ่อ แค่ไปคืนแรกนะ ก็จริงๆขนของไปกระเป๋าใหญ่มากนะ แล้วก็สั่งมาอีกว่าวันนี้แม่มานะ เอาอะไรมาบ้าง
อีกหนึ่งกระเป๋าใหญ่มาก
อีกหนึ่งกระเป๋าใหญ่มาก เอาทั้ง
ได้แก่
หมอน ผ้าห่ม เกม บอร์ดเกม เอ่อ การ์ด เติ้ลเฟิร์สวัน ดูมันดี <laughs> การ์ดเอาด้วยนะ เอามาเป็นเพื่อนหรือไง เอา เอ่อ ก็มีเอายา แต่จริงๆยาแม่ใส่มาแล้ว แล้วเขาไม่เห็น เขาก็สั่งอีก อะไรเงี้ย ก็มีอะไรอีกอะ พวกพัดลม พวกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีสั่งสั่งมากระเป๋าใหญ่มาก ก็คือเดี๋ยวเนี่ยกำลังรีบไป แล้วก็จะดูซิว่าจะตีโดนลูกไหม <laughs> ใช่ไหม แต่เขาบอกว่าเขาตีโดนแล้วนะ อ่า โอเค เดี๋ยวไปให้กำลังใจน้องพิมกันค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะ เราเพิ่งขับผ่านรังสิตคลองสิบห้า ที่เรามาซื้อต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย อ่า แล้วเขาก็บอกว่าอีกแค่สี่นาทีจะถึงแล้ว แสดงว่าไอ้ ที่มสวองครักษ์อยู่ใกล้กับไอ้ต้นไม้มากเลยเนาะที่เรามาซื้อ
โอ้เมื่อก่อนมาบ่อย
แต่เออ ทีนี้ เอ่อ พอหลังจากนั้นก็ได้ยินติ้งเป็นไอ้นี่มาไลน์ลูกบอกว่าวันนี้ลูกไม่ได้แข่ง <laughs> แล้วมาทำไม
ๆทิ้งเดี๋ยวต้องทิ้งร้านมาเลยนะวันนี้
คือ ทิ้งหลานมาเลย
วันนี้มีคนมาจะมาใช้ห้องประชุมสัมมนาอะไรกันด้วยต้องทิ้งมาเลย
แล้วก็ เออก็ต้องฝากไว้ แล้วก็คือลูกบอกว่าวันนี้เขาแข่งแบบทีมสามคน แต่เขาไม่ได้ลง อ้าว แล้วเราเลยบอก อ้าว แม่จะถึงแล้วเนี่ย พิมพ์บอกว่า อ้าว ก็มาหาลูกไง ไม่คิดถึงลูกหรือไง เออ คิดถึง อ่า โอเค จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว
อ๋อ ผ่านไปตั้งไกลเขามีตึกใหญ่โตอยู่ตรงนี้เลยคุณแม่
อ๋อ จริงด้วย ศรีนครินทรวิโรฒ
แล้วใครได้มาเรียนที่เนี่ย
หลังองครักษ์แคมปัส
ผมไม่เหมือนแบบว่าธรรมศาสตร์รังสิตใช่ไหมที่แบบว่า
ใช่ไหม รวมกัน น่าจะแยกกันนะ มาถึงแล้วนะคะ เราก็จอดรถที่ตึกคณะแพทย์ต้องเดินไป ซึ่ง เมื่อกี้โทรไปแบบแม่มาถึงแล้ว อ้าวแม่ หนูไม่ได้ลงบอกรู้แล้ว <laughs> แล้วเขาเพิ่งบอกเมื่อกี้นี้ คือวันนี้มันเป็นลงแบบทีม ที่จะมีแบบคนอื่นลง กีฬาสาธิตสามัคคีครั้งที่ สี่สิบแปด เป็นกีฬา table tennis นะคะ อยู่ที่ตึกคณะแพทย์
เด็กจิ๋วอยู่ไหนคะ
น่าจะอยู่ในนี้
โอ้ยมีคนแข่งกันเต็มเลยอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตกลงได้แข่งไหม ไม่ได้ลงไม่ได้ลง ไม่ได้ลงโหแล้วแต่งตัวมาซะเต็มยศ
แล้วถือไม้ทำไม
ฮะ
ถือไม้ทำไม
อ้าวก็ไม่แข่งเขาเสร็จแล้ว
สบายแข่ง
ทำไมแข่ง
อ๋อ
อ๋อที่ไข่ทำไม
โหจิ๋วเขาแข่งกันแบบว่าจริงจังมากเลยอ่ะ
อ่ะขยับมา
จ้า
หลอกป้ามา หลอกแม่มา
เอาของมาให้
เอาของมาให้เต็มรถ
ตกลงแข่งวันไหนกันแน่เด็กจิ๋วฮะ
ไม่รู้ว่าน่าจะยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ค่ะสวัสดีค่ะ เขาบอกว่าแข่งยี่สิบเอ็ดแข่ง
เดี๋ยว ไม่
อืม
ยี่สิบเอ็ด
ต้องมาเชียร์หรอกส่งคลิปมาจากทางบ้าน
ฮะ
แล้ว
แล้วเดี๋ยวส่งคลิปไปให้ที่บ้าน
แล้วมีพ่อแม่คนอื่นมาเชียร์กันไหม
พ่อสบายอยู่ข้างในอ่ะ
อ๋ออยู่ข้างใน
อ๋อ
อ๋อ
นี่แม่ว่านะเขาไม่ได้ไม่ได้อยากให้มาเชียร์มาเชิญอะไรอ่ะเขาแค่ให้
เอากล้องใหญ่มาถ่าย
อยากของมาให้
เอาของมาให้ใช่ไหม
บ้าน่ะใครจะทำอย่างนั้น
ตรงที่มาเจ็ดวันเลยเนี่ยหนูแข่งแค่วันเดียว
ถ้าเกิดเข้ารอบก็ต้องแข่งต่อ
แต่เริ่มวันที่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม
แต่ไม่เข้าหรอก อย่า
อ๋อ กี่โมงยังไม่รู้
ไม่รู้เดี๋ยวบอกอีกทีบ๊ายบาย
เดี๋ยวบอกอีกที อ่ะบ๊ายบาย เอาเอาไมค์มา
กลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
อ่าโอเคบ๊ายบาย โชคดีนะ อยู่มีความสุขดีไหม
จ้า
มีเพื่อนเยอะนี่ป่ะมันเป็นเหมือนเนี่ยนะไม้แล้วก็เอายางมาติดได้ มันมีช่างมา
อ๋อ
แล้วก็มีพวกรองทงรองเท้าขายด้วยนะ
อืม
อ๋ออันนี้เป็นไม้ขาย
คือแบบว่านักกีฬาเขาจะซื้อไม้ไม้ไม้อะแล้วก็เลือกยาง
หรือเปล่า แล้วก็ซื้อยางติด เออไม่ได้เป็นไม้แบบอ่ะทั้งอัน
เพราะ แต่บางคนชอบแบบอะไรนุ่มมากนุ่มน้อยสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> อ๋อมีรองเท้านี่
สวัสดีค่ะ
โอ้ยขายกันตรงนี้เลยบ๊ายบาย กลางอะไรไงกลับแล้วเหรอแค่นี้เหรอ
ใช่ ใช่
ริบนี้ป่ะ
เออรีบนี้มั้งเสร็จแล้ว มาเจอหน้านิดนึง ซึ่งจริงๆก็เพิ่งเจอกันเมื่อวานเองนะ เพราะว่าเขาเพิ่งเดินทางมาเมื่อเช้าวาน แล้วก็ ขับจากบ้านมาเนี่ยหนึ่งชั่วโมงใช่ป่ะ
อืม
แล้วยังกลับบ้านไม่ได้นะ ต้องไปโรงแรมที่เขาพัก ซึ่งเป็นสีดารีสอร์ทอยู่ เลยขึ้นไปอีก
เอาของไปส่ง
เอาของไปส่งให้อีกประมาณห้าสิบนาที ทั้งหมดก็คือเออเท่ากับบ้านเหมือนโดนหลอกแปลกๆป่ะ
อืมแล้วป้าสังหรณ์ใจว่าอีกวันสองวันแม่ไอต้องมารับเขากลับบ้าน
ฮะป้าป้า
เพราะว่าเขาไม่มีแข่งอีกตั้งหลายวัน
เขาบอกว่า
แล้วก็อยู่เชียร์เพื่อนเขาอาจจะ
เพื่อนแต่เพื่อนเขายึดตัวไว้ไม่ให้เขากลับไง คือทีแรกอ่ะเขาคือเขาเห็นคนหนึ่งในทีมอ่ะกลับนอนบ้านได้แบบไม่ไม่ไม่อยู่โรงแรมอ่ะบ้านเขาอาจจะอยู่แถวนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะแล้วเขาก็บอกเห็นไหมคนนี้ยังไม่ต้องอยู่เลยหนูว่าหนูกลับบ้านได้แล้วเดี๋ยวมาซ้อมแต่ถ้าถ้าจะมาซ้อมที่ไหนเลยก็ต้องขับมาตรงเนี้ยทุกวันตอนเช้า
ก็ได้นะเมื่อก่อนเราก็มาซื้อต้นไม้บ่อยๆนี่
ใช่มันก็ชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็ขับได้แต่เพื่อนเพื่อนเขาไม่ยอมไงบอกไม่ได้ไม่ได้ต้องอยู่ที่นั่น
อืม อ่ะไปเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพาไปหาอะไรกินกันด้วยป่ะ
อ่ะไป อ่ะอ่ะไปไปดูมีอะไรแถว อ่ามาถึงแล้วนะคะสีดารีสอร์ทเราไม่เคยมาเราเคยแต่ขับผ่านนะคะแล้วก็เข้าไปที่ล็อบบี้เลยค่ะเอาของไปฝาก
โอ้โห
เป็นรีสอร์ทใหญ่โตนะเก่าแก่
ดูเก่าแก่มากเลยดูดิ
เป็นแบบเออเขาเรียกอะไรอะ conservative ไหนอะบอกรับ
แบบรัชกาลที่ห้า
<laughs> ขนาดนั้นเลยประชาเอ้ยไม่ใช่เออประชาสัมพันธ์ขวามือเป็นมันเป็นนี้เลยนะเออนี่รั้วก็เป็นแบบโบราณเขาเรียกรั้วระเบียงไปทางไหนคะประชาสัมพันธ์
ถึงขนาดนี้ โอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่มือ
นี่ไงยินดีต้อนรับ
ไม่ได้มาเที่ยวรีสอร์ทแบบนี้เลยคุณแม่เดี๋ยวนี้ไปแต่รีสอร์ทใหม่ๆอะเนาะ
ใช่ใช่อันนี้มันจะเป็นแบบเนี่ยเป็นหลังๆแบบนี้
อืมแต่สมัยก่อนเคยมานะเคยมาแบบพวกอะไรอะ
อ๋อ สไตล์นี้ที่มากับบริษัทอ่ะใช่ป่ะอ่านี่ตึกนี้หรือเปล่าเด็กๆน่าจะอยู่ตึกกันหรือเปล่า
เออ ขอดูหน่อยของมีอะไรบ้างอะพัดลม
พัดลมอุ้ย
บอร์ดเกม
เกม แว่น
แบน
การ์ดเข็มจีรา
เอามาทำไมครับเข็มจีรา
<laughs> จะมา unbox วันนั้นมันมาส่งพิมพ์ยังไม่ได้ทันดูไงเพราะว่ามันมา
แล้วมีหมอนผ้าห่ม
ผ้าห่ม หมอนยาแก้แพ้จริงๆมีมาให้แล้วนะบอกเอาอีก
เดี๋ยวแล้วนี่ด้วยตุ๊กตา
ตุ๊กตาเขาบอกว่าจะมากอดจริงๆเขาเอาโยโกะมาแล้วนะแต่เอาอีก
ไม่คิดถึงตอนขนกลับเลยนะ
มันบอกว่าเดี๋ยวแม่มารับแล้วกันตอนกลับให้แม่มารับ
รับที่โรงแรมเลยเหรอ
ใช่
อ้าว
ไม่กลับกับโรงเรียนให้แม่มารับ
พูดจริง
จริงเพื่อนไม่ยอมหรอกเชื่อไหมเพื่อนต้องแบบอ่ะมาซันตาคลอสไปนี่
อืม ฮะ
องครักษ์เกมนี่ไงงดผู้ปกครองรับส่งบนอาคารแล้วก็จะมีว่าอยู่ตรงไหน
เขาก็มีบริการนี้ด้วยซักเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้
เฉพาะอาจารย์และบุคลากรเท่านั้น
อ้าวแต่เด็กจิ๋วเอามาครบนะเจ็ดวันใช่ไหม
เอามาแปดตัว <laughs> ชุดชั้นในแปดเสื้อแปดถุงเท้าแปดอ่ะก็เสร็จสิ้นภารกิจเอาของมาให้ลูกแล้วก็คือเท่ากับวันนี้มาเจอหน้าเขานิดนึงแล้วก็ของมาให้แค่นี้เลยกลับแล้ววันที่เขาแข่งดูเหมือนเราจะไม่ว่างด้วยอ่ะ
<laughs>
<laughs> แต่เขาบอกว่าไม่ต้องมาดูก็ได้ <laughs> มันเราเอาของมาให้เฉยๆใช่ไหมอ่าก็คือว่าที่นี่สีดารีสอร์ทก็คือว่า
เหมือนยึดมาเลยนะ
<laughs> มีป้ายใหญ่เลยว่าแบบเออแบบกีฬาองครักษ์เกมสาธิตเกษตรอะไรเงี้ยแล้วข้างในอ่ะมีโต๊ะเหมือนกับโต๊ะอำนวยการพิเศษ
เด็กเต็ม เหมือนตั้งกองอำนวยการชั่วคราว
ใช่เป็นคุณอาจารย์จากสาธิตเกษตรมานั่งแล้วก็จะมีเด็กมาคอยติดต่อโน่นนี่ตลอดแล้วก็เอาของไปฝาก
แล้วมีเด็กเดินเต็มรีสอร์ทเลยเนี่ย
ใช่เด็กสาธิตเกษตรเดินเต็มเลย
น่าจะมีอยู่หลายร้อยคนเพราะมันทุกชั้นปีและหลายกีฬา
ก็วันนั้นที่ ใช่ที่ที่ก่อนออกจากโรงเรียนจำได้แบบรถทัวร์เยอะเยอะมากเลยอ่ะเยอะไม่รู้กี่คันเป็นสิบคันเลยอ่ะเยอะมากน่าจะแบบว่ายึดรีสอร์ทเลยอะไรอย่างเงี้ยปิดรีสอร์ท
อืม อ่ะลาไปก่อนเดี๋ยวเอาผลมาอัปเดตนะ
โอเคค่ะ ว่าได้ตีเป็นยังไงบ้าง
<laughs> โดนลูกไหม
<laughs> โอเคบ๊ายบาย